สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่เกม Hello Kitty World ทู ค่ะ พี่มอลลี่ไม่ได้เล่นหลายวันเลยนะ เพราะว่าพี่ไปไลฟ์อยู่ใน Shopee นะคะ เพราะฉะนั้นพี่วันนี้พี่จะกลับมาเล่น อย่างแรกนะ มันไม่มีเสียงใช่ไหม พี่จะต้องทำการปรับปรุงเสียงก่อน โอเค เสียงมาแล้วนะคะ วันนี้พี่มอลลี่จะมาทำการทอยกาชาครับผมเดี๋ยวเราไปทอยกาชากันเลยนะ สิ่งที่พี่มอลลี่สนใจก็คือ My Melody Fruit ตัวนี้ครับผม น่ารักจังเลย เราลองดู list กันนะ โอ้โห นี่มันสไตล์ของพี่มอลลี่นี่นะ เพราะฉะนั้นพี่มอลลี่จะทำการทอย เพราะว่ามันเป็นชุด เขาเรียกแบบนี้เขาเรียกว่า Sweet Lolita ค่ะ เพราะพี่มอลลี่เป็นผู้หญิงแนว Sweet Lolita นะคะ พี่มอลลี่สะสมคิตตี้ Hello Kitty แล้วก็ชอบชุดแบบนี้นะคะ เพราะงั้นพี่มอลลี่จะทำการทอยกาชาตัวนี้นะคะ โอเค เริ่มเลย อืม โอเค เราได้ชุดมาหนึ่งชุดแล้ว โอเค ได้หมวกมา มันให้ feeling เหมือนเกม LINE Play เลยอะค่ะ ต้องมานั่งลุ้นนะ โอเค รองเท้าก็มาแล้ว อย่ารอช้าเลยลุยต่อเลยค่ะ โอเค รองเท้าสีชมพูก็มาแล้ว เอ้ย ครับเชอรี่ เชอรี่สุดอร่อย โอ้โห พี่บอลลี่ได้รองเท้าครบแล้วอะ เจ๊ป้า รู้สึกว่าจะได้ครบหมดแล้วนะ รองเท้าอะ อันนี้ไม่สวยเลยไม่เอาหรอก เอาอันนี้ ต้องอันนี้เท่านั้น โอเค พี่บอลลี่ได้รองเท้าครบแล้วนะ ตอนนี้อยากได้ออร่าจังเลยอะ กับลูกตาตัวเนี้ย โอเค จัดไป โอเค เราได้ต่างหูครบ เอ๊ะ รู้สึกว่ายังไม่มีอะไรซ้ำเลยเนาะ ทอยมาหกครั้งไม่มีอะไรซ้ำเลยอะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน อ๋อ นึกว่าทอยผิดงง โอเค เห็นป้ายังไม่มีอะไรซ้ำเลย ฝั่งขวาครบหมดแล้วอะ โอ้ นี่มันพี่มอลลี่ตัวจริงเลยอะ มาพร้อมกับความน่ารักและสดใสไง สวรรค์เลยอวยพรนะ เพราะเขารู้ว่าพี่มอลลี่เป็นสายนี้ใช่ป่ะล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า บ้าหรือเปล่าเราไม่เกี่ยวหรอกมอลลี่ อ้าวเห็นไหม <laughs> พอโม้นะซ้ำเลยอืม อืม ลุยเลยจ้า โอ้โหคราวนี้ซ้ำแหลกเลยเนี่ยไม่น่าพูดเลยรู้ป่ะ โอ้ ความผิดพลาดอะ พอพูดเสร็จเห็นไหมพอพูดเสร็จแล้วซ้ำหมดเลยอะมอลลี่เธอนี่มันแบบไม่น่าพูดอะอืมโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้พี่มอลลี่จะ use ตัว เอส อาร์ Gacha Ticket แล้วนะ อ่ะมาลุ้นกับพี่มอลลี่เลยสามสองหนึ่งปึ๊บ ลุ้นกันครับผม ได้ทรงผมอ่ะ ทำไมต้องเป็นทรงผมด้วยอ่ะเขาไม่อยากได้ทรงผมเท่าไหร่อ่ะ คือทรงผมเขามีแล้วอ่ะมีที่มันน่ารักแล้วไง อืม โอ้อยากได้ลูกตาจุง อันนี้ก็อยากได้อ่ะ โอ้แล้วงี้อ้ายได้ชุดมาแล้วชุดแลนะคะโอ้นี่ก็สวย ไอ้นี่สวยจุงชอบครับ โอ้ ขอกระชา โอ้อย่าซ้ำเด้อืมอ่ะเดี๋ยวพี่รออีกหน่อยนึงแล้วไปละ โอเคได้หมวกมา โอเคไปแต่งตัวก่อน มีเท่านี้ค่ะ เพราะงั้นตัวออร่าอดนะคะยังไม่ได้เดี๋ยวถ้าพี่เอ้ยชุดนี้ก็สวยอ่ะเฮ้ยแต่อันนี้สวยกว่า เดี๋ยว ถ้าพี่ได้สามชิ้นนี้เมื่อไหร่พี่จะมาทำคลิปใหม่แต่ถ้าทางจะยังไม่ได้หรอกอืมเกมมันชอบแกล้งพี่แบบนี้แหละ ดูดิโอ้แกล้งเขาอะ แต่พี่ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จน่าจะอยู่ที่นั่นหรือเปล่า เอ้ยเอ้ยเมื่อกี้แบบเสียงพิเศษนี่นะ อ้าย เป็นไงล่ะนี่มันพี่มอลลี่ตัวจริงเลยรู้หรือเปล่าว่าพี่มอลลี่เป็นตัวจริงอะ เออธรรมดาไม่ได้หรอกของแบบเนี้ย ถูกไหมนี่ต้อง save รูปไปก่อน เห็นไหมเพิ่มพอเรามีความพยายามนะเราจะต้องทำได้ทุกอย่างถูกป่ะสวรรค์ยังอวยพรพี่มอลลี่เพราะท่านเห็นว่าพี่มอลลี่ทำงานน่ารักไงพี่มอลลี่ trade ตุ๊กตาน่ารักพี่มอลลี่ใช้ชีวิตน่ารักแล้วพี่มอลลี่ก็ไปโบสถ์นะเพราะงั้นสวรรค์เลยอวยพรเลยเห็นป่ะเพราะงั้นเราจะต้องมุ่งมั่นเราต้องทำ <laughs> ทำความดีแล้วก็มุ่งมั่นเข้าไว้ นะจริงๆไม่เกี่ยวหรอกมอลลี่เธอฟลุกอะ <laughs> อิงอิงไม่เกี่ยวเขาฟุก แต่ว่าเขาขอพูดหน่อยเถอะหน่อยๆได้พูดละก็ขอขอพูดนิดนึงอะนะคะ โอเค พี่มอลลี่ก็หายไปประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะเพราะว่าพี่ไปทำงานอยู่ใน ไลน์ Play นะคะ เอ่อ ทั้ง ไลน์ Play แล้วก็ใน Shopee ด้วยค่ะ เพราะงั้นวันนี้พี่กลับมานะคะมาแต่งตัวสวยๆก่อน ใครชอบไหมคะเกมนี้เล่นกันไปถึงไหนแล้วคะ ส่วนพี่มอลลี่ตอนนี้ก็ไม่ได้มาเล่นอะไรสักเท่าไหร่เลเวลก็เลยค้างๆอยู่เท่าๆเดิมนะคะ เพราะพี่ทำหลายๆอย่างมากเลยนะ ไปดูพี่มอลลี่ใน Shopee ได้ค่ะ พี่ลงลิงก์ไปข้างล่างนะ ถ้าใครอยากจะรู้จักพี่มอลลี่เพิ่มมากขึ้นนะคะ พี่มอลลี่ก็มีตุ๊กตารุ่นน่ารักน่ารักให้ดูนะ แล้วก็มีการ trade ออก trade เข้า trade ออกนะคะ ประมาณนั้นแหละค่ะ เอ้ยน่ารักจุง นี่พี่มอลลี่ใส่ออร่านี้เลยสวยไหมแล้วก็ใส่โซ่คอแล้ว ของที่เราถือก็ควรที่จะเป็นอะไรที่สวยๆ แต่อันนั้นก็สวยอยู่แล้ว เราใส่ต่างหูของเขา สวยไหมพี่ว่าสวยมากเลยอะว้ายสวยมากเลยอะมอลลี่ เธอนี่ สวยมากเลย โอเค แล้วก็ พี่ควรจะเปลี่ยนลูกตานะ อันนี้มันอาจจะดู นี่ อันนี้ก็สวย เออ อันนี้ก็สวย เออ อันนี้ก็สวย เฮ้ย อันนี้ก็สวย คิดก่อน เอ๊ะ สวยหมดเลยอะอืม พี่ว่าอันนี้น่าจะสวยสุดนะ โอเค นี่คือพี่มอลลี่ครับ เป็นไง วันนี้พี่มอลลี่ทอยสดให้ดูเลยเห็นไหมแล้วก็นี่ค่ะ สองพัน หนึ่งพันสองร้อยหนึ่งคนกดไลค์ เดี๋ยวพี่จะทำการเปลี่ยนน้อง เพราะเมื่อกี้พี่ได้ของขวัญมา นะคะ ให้เขาเปลี่ยนชุดก่อน นี่ชุดนี้ ไปลูกไปกับมาม่าอ่ะโอเค นี่คือตัวพี่มอลลี่ครับ แล้วก็เราเปลี่ยนสแตมนะ ให้เป็นออกแนวสีฟ้าๆหน่อย สีฟ้าๆก็น่าจะเป็นตัวนี้ห่วงโอเค ตัวนี้หนึ่ง ตัวนี้สอง แล้วก็ตัวนี้สาม เราเปลี่ยนสีหมดเลยนะ เปลี่ยนก็เปลี่ยนยกเซตนะคะ เฮ้ย พี่มอลลี่สวยจุง นะคะ วันนี้เราอยู่ในธีมสีออกแนวสวีทหน่อยๆนะคะ เป็นสีอ่อนๆฟ้าชมพูนะ เห็นไหมคะ นี่คือพี่มอลลี่ ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรของพี่มอลลี่ค่ะ เดี๋ยวไว้พี่ พี่ได้อะไรเพิ่มมาเดี๋ยวพี่กลับมานะ ตอนนี้เราก็ขาดแค่ลูกตาอย่างเดียว ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความหวังแล้วก็เป้าหมายเอาไว้นะคะ โอเค ขอให้ทุกคนสู้ๆต่อไป วันนี้พี่มอลลี่ก็มาน่ารักให้ดูนะคะ หายไปอาทิตย์นึง ยังไงไปชมกับพี่มอลลี่ใน Shopee ได้ พี่มอลลี่ไลฟ์ไว้นะ ของน่ารักน่ารักเยอะค่ะ อืม พี่ก็จะอยู่ในเวซาริโองี้ตลอดไปแหละนะคะ ตลอดทั้งชีวิตพี่อะ แล้วพี่ก็จะทำของเด็กเพิ่มนะคะ ยังไงถ้าใครชอบนะ ก็ตามพี่มอลลี่มาเลย ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับ ขอบคุณมากค่ะ ไปแล้วนะ จุ๊บๆ เดี๋ยวเจอกันจ้า เดี๋ยวพี่มาใหม่